สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกแค่อยากจะมากด rank ให้ดูกับแผนที่ตัวเองเคยพาจัดอะเนาะใครที่ยังไม่ดูก็สามารถย้อนไปดูกันได้นะครับโอเคเปล่าไปดูกันได้ในคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากหรอกนอกจากกด rank แล้วก็พูดไปเรื่อยให้ท่านผู้ชมดูเนาะปะก็เดี๋ยวไปลั่นกันปุยไล่ลุยกันไปให้ดูดีกว่านะตามสไตล์ดิสกายไฟเลเฟนเดอะเฟเลฟี่ ก็เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนเจอห้องแล้วกันเพราะว่าน่าจะนานนิดนึง
A few moments later.
โอ้โหจับเจอเน็ตห้าขีดมาจากจักรวาลไหนล่ะครับเนี่ยผมก็มาจากเซเลเชียลเซเปียนอะเนาะจักรวาลเดียวกับเอเลนเอ็กอะ ดูดิว่าจะเจอตึงหรือเปล่า โอ้โห หนึ่งหกเจ็ดห้าอันดับหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะ ตึงไปหรือเปล่าเนี่ยตานี้เนี่ยอันดับผมก็ไม่เท่าไหร่เองนิดหน่อยเองอะ Little B แต่ you know ตานี้ก็แบบได้ลั่นและสนั่นกันแน่ๆ ดูดิ โอ้โหเอโต้กับลัมมินิโกลูมินิเก้อะ เราจะไปไหวเขาวะ ไหวอยู่แล้วเนาะ เอาลุมเล่นดีกว่าลุมนะ นี่ลุมแล้วเบลครึ่งหลัง super sub อะแท็กติกหน่อยมา นี่ มา ไปกันเลย จับคู่เจออย่างนี้แบบโอ้โหได้เต็มระบบอะได้นัวได้เนียเนาะที่ดูกันอยู่นะตอนนี้มีใครเอาแผนผมไปลองลั่นกันแล้วบ้าง ก็คอมเมนต์บอก This guy Fire Friend the Fererfy หน่อยว่าลั่นหรือรั่วนะ แต่สำหรับผมแล้วจะสุดจะหลุดจะรั่วก็อยู่ที่ตัวผม โอเคหรือเปล่า หนีหน่อย มาเรามาเจออันดับพันกว่านะพันหกร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวขออนุญาตลั่นกันปุยและลุยกันไปให้ดูดีกว่านะ เราก็ได้เคลียร์ก่อนด้วยมา หรือวิตอง ปีโล โซเลสไม่รู้ตานี้ใครจะลั่นนะ ริโอโด โด double touch โอ้โห เกือบแล้วนั่นน่ะเกือบโดน double touch ซัดปากอ่ะเนาะ ไป ไหลกาด อือหือ เดี๋ยวทำให้ดูหน่อยอ่ะดิสกายไฟโลเฟนเฟลฟี่อ่ะแบบดีจีซีเลยอะนะ เน็ตเวทโอ้โหเริ่มมานะ ชิบหายละ อืมยิงเท้าซ้ายอ่ะมันไปเข้าไหมล่ะลุงเอ้ยเฮ้ย มา เอสโกบา โอ้ยเอสโกบากู เฮ้ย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 เอ้ยเกือบนะเนี่ยซานติปะ ใจนะผู้ชมนะ เราเอาอยู่อยู่ดูทรงแล้ว สบายอยู่ ดูจากรูปเกมสบายอยู่นะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ เอ้ย เออ โอ้กูส่งมั่วจัดอันเนี้ยกาตูโซ่เอ้ยเดี๋ยวกาตูโซ่มาลองเล่นหน่อยดีกว่านะ เน็ตเวท อือหือแวนดิโชไทม์อ่ะเนาะเอ้ยเกือบ เออพูดถึงโชว์ไทม์มันยังไม่ได้ลงคลิปจัด tier Showtime เลยมีใครอยากดูอยู่ไหมกดไลค์แล้วคอมเมนต์บอกกันได้นะจัด tier Showtime อ่ะเดี๋ยวเรามาลงให้นะโอเคเปล่าไปอืมแม่งมัวแต่พูดเนี่ยเขาเรียกมัวแต่แพร่มอ่ะเนาะนิดหน่อย ปีโลอ่ะนี่ไงรู้จักวากิวแวนดิก็เปล่าเฮ้ยติดเฉย เขาเริ่มมานะเฮ้ยชิบหายอุ้ยดีนะถ้าเกิดเขาบรรจงดีๆอ่ะ double touch โดนนะเนี่ย เกือบโดน double touch ซัดปากแล้วไงไปบอกเขาไม่ตึงอ่ะ <laughs> เออวากิวแวนดิกเอาให้เสมอตัวเนี่ยตัวแบกระดับจักรวาลโอ้รั่วแล้วเนี่ย เอสโกบาสวยพาโบ เอาไงดีวะกูแม่งคิดไม่ออกเลยวะ ไปปาเป้ ขึ้นก่อนอือหือกาตูโซ่ เออได้อยู่ได้อยู่ ตึงเฉยเว้ยงงว่ะ ยังไม่ทำทำอะไรเลยตึงเฉย เอาพอเฉยจะทำอะไรเนี่ย ฮะ รอสักครู่นะผู้ชมนะแก้เกมเล็กน้อยแหละมั้งตั้งแต่ครึ่งแรกอะรู้อยู่นะเจอตึงอะ นานว่ะ อืมน่าปรับแท็กตึงแท็กติกแหละ ลุม ปาเป้เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยน่าโยนนะ คิดไม่ถึงอ่ะแต่คิดถึงเธอนะนิดหน่อย <laughs> คิดแต่ไม่ถึงแต่คิดถึงเธออ่ะไป วิตองโอ้โหตูลามว่ะตัวบั๊กระดับจักรวาล สวย หืมเฮ้ยเริ่มเห็นช่องนะฝั่งเนี่ยฝั่งบัปเป้อ่ะ เดี๋ยวเราเจาะฝั่งบัปเป้รัวๆเลย อุ้ย เฮ้ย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 อะไรเนี่ยเอ้ยช้าไปลุงลุงเผาแล้วฮะแก่แล้วเว้ย พี่ตอง ป๊อปเป้เออช่องนี้แหละ เออนิดหน่อยดีดูสิคีเลียนเอ็มปัปเป้อะเขาเรียกว่าไงลั่นไปหน่อย มันมาแล้วไงโอ้โหเดอะเอ็กเซลเลสอะ คีเลียนเอ็มปัปเป้อะนินจาเต่าอะ เขย่าทุกที่อะเนาะตัวนี้รู้กันอยู่อะ อืม โหทุกร่างอะตั้งแต่ร่างฟรียันร่างเสียตังค์อะ ของจริงคีเลียนปัปเป้อะ มาแล้วลูกแรกเราเจาะทางป๊อปเป้รัวๆเลยนะกูว่าทางป๊อปเป้เนี่ยมีทรงจัดละ ฝั่งเขาน่าจะรั่วทางป๊อปเป้อะไอแวนดิกเขาอะ อุ้ยเขากดเลยนะ แม่งไม่เปลี่ยนตัวแก้เกมเหมือนกูด้วยเน้นเน้นใส่สุดอะมา ต้องการตะกอคืนนี่เนี่ยดูตรงอะ เมสซี่โอ้โหเริ่มมาดูทรงมาเดือดแน่นอนครึ่งหลังเนี่ย เอ้ยมาเอียดโค้งตรงคอสซิ่ง เจอใครเนี่ยแบโกมี่ มา อุ้ยเช็ค ตุลามอ่ะ เอา เออ สวย เอาเอาเอาอย่างนี้หลุดนะ ไปไปแล้วลุยวิตอง คืนก่อน ไม่ไหวตัวเดียวอ่ะ โอ้โหซาเนตี ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว แบนดิ้งตัวเดียวด้วย เอาเอาโอ้โหแบโกมี่โคตรเร็วอ่ะนะโอ้โห ใครจะทำคลิปสอนเกมรับก็บอกกันได้นะทำแม่งทุกคลิปแหละแค่ขอบอกอ่ะเอ้ยแค่ขอมานะเออโอเคไหมแขกดูคลิปอะไรอ่ะ จัดให้ทุกท่าทุกกระบวนท่า อือหือ จะเจอโอจะเจอเกมรับได้หมด เทคนงเทคนิคแผน ไป โอเคไหมจะดูคลิปเลื้อนคลิปดี
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
ทำได้หมดนะขอแค่บอก ไป อือหือ อ๋อ สวยแบโกมี่ตัวนี้แม่งสุดจริงเขาบุกมาหนึ่งขีดแล้วว่ะ เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนตัวแก้เกมก่อนนะ เริ่มเพราะว่าเริ่มโดนกดดันหนักแล้วไม่ได้บุกเลยนะครึ่งหลังอะ เอาเดี๋ยวเอาเบลลงมา มาช่วยแบบวิ่งหน่อย ลุมแม่งไม่ทำอะไรเลย ลุมวิ่งโอ้แทงงี้ กูแทงโง่ด้วยแหละ ไปปะปะเป้โอ้โห โดนกูนะ แหวนดิกโอ้โหแหวนดิกเนี่ยบิสเกลูดเออดูกูสิไอ้ก้าเดอะคู่ฟอร์เทนอ่ะเดอะบิสเกลูจิตไทนวินอ่ะนะเองรู้จักกระเป๋าเมโทรบูมินอ่ะแอนด์ดอนโฮลิเวอร์เขาเรียกว่าไงสองคนนี้รวมกันอ่ะลั่นไปหน่อย This guy so little bit จัดอ่ะนะโอ้โหเดี๋ยวแกเล็ตเบลลงดีกว่านะแทนลามินิโกเดลูมินิเก้ แค่นี้แหละแท็กติกไม่ต้องปงไม่ต้องปรับด้วยเอ้ยเดี๋ยวพาตินี่ลงมาชงให้เอ็มบัปเป้แฮตทริกหน่อยดีกว่าเว้ยพาตินี่อ่ะเนาะ เอ็มบัปเป้จะแฮตทริกอยู่แล้วอีกลูกนึงอ่ะขออย่าลั่นกันปุยและลุยกันไปนะเว้ยคีเลียนเอ็มบัปเป้มันจัดให้วันนัดนี้อ่ะเนาะเจออันดับพันกว่าโอ้โห
Substitution on the field,
โคตรซายวินโชอ่ะ
number nine,
สัญญาณที่กำลังจะเปล่งประกายอ่ะเนาะลั่นไปหน่อยไป
number eight,
บัตโจ้อ่ะโอ้โหบัตโจ้ลง
Rivaldo.
มา
Coming on the field, number eleven, Bale. Number fifteen,
เฮ้ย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 โอ้โหเสียวเสียว
Platini. Substitution.
มาเอ็มบัปเป้ไปแล้วโอ้โหเจอแวนดิกเบียดไม่เข้านั่นอ่ะโอ้โหมันเข้าอยู่เอาเอาเอาส้มตกหรือเปล่าไปแล้วครับผมเอ็มบัปเป้ เอ๊บโอ้โห ทำอะไรลงไปวะเนี่ยกูเนี่ยมั่วไปหน่อยเขาเรียกติดประมาทนิดหน่อยไงเฮ้ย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 ใจเย็นเย็น มา ดิตองปาแล้วขี่เลื่อนเอ็มบัปเป้เอ๊บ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  บีสเกลุด อู้ชนเสาอ่ะเนาะเกือบแล้ว โอ้ล้ำหน้าโอ้ไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะลุงเอ้ยเฮ้ย มึงจะเอาไม่แฮตทริกกันเนี่ยโอ้โห แม่งลั่นๆหน่อยดีออกคลิปอ่ะเฮ้ย ชาวโลกรอดูความลั่นของมึงอยู่เนี่ย โอ้เสียระบบปาเป้จะแฮตทริกอยู่แล้วแม่ง ไปปาเป้แฮตทริกนะ มาแล้ว โอ้โหวิตองน่าเอาแม่งออกจัดอะวิตองอะฮะ ไป ไหลกาด มาแล้วโอ้คนดูไม่ปลื้มเนี่ยแฮตทริกอะไม่แฮตทริกอะฮะ ปกติแฮตทริกทุกนัดเนี่ย <laughs> แม่งกะลั่นทุกนัดเลยนี่หว่ากูเนี่ย โอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ไม่แฮตทริกว่ะผู้ชม ก็สองลูกก็สุดยอดเลยนะ เจออันดับพันก็ลั่นละปะเป้โอ้โหบิสเกตลูกได้เห็นอีกต่างหากนะหรือว่าอยู่ของจริงมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกคลิปนี้มากด rank ให้ดูตามที่บอกอะนะมันก็ไม่รู้ว่าจะหนุกหรือเปล่านะคลิปนี้เพราะว่าแค่กด rank ชิวๆนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรหนุกๆให้ดูโอเคเปล่าฝากกดไลค์กดติดตามให้ไฟเลเฟน fererfy ด้วยเจอกันคลิปหน้านะผู้ชมนะบ๊ายบาย